ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าบ่ายโมงนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ส่งแรงใจแรงเชียร์ช่องทางถ่ายทอดสดการท่าเรือ ทีมตัวแทนของประเทศไทยพบไลออนซิตี้เซเลอร์ยอดทีมแกร่งของสิงคโปร์ในช่วงเย็นวันนี้ โดยกันนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง บี บี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะฮะ YouTube ช่อง บี จี Sport ด้วย และวันนี้จะถ่ายทอดสดในเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สอง กลุ่ม H ประกอบไปด้วยการท่าเรือ เอฟ ซี จากไทย เจ้อจิง เอฟ ซี จากจีน ไลออนซิตี้เซเลอร์จากคณะของสิงคโปร์ เปอร์ซิบบันดุงจากคณะของอินโดนีเซีย การท่าเรือ เอฟ ซี ทีมตัวแทนจากประเทศไทยของเราจะพบไลออนซิตี้เซเลอร์ยอดทีมแกร่งสิงคโปร์วันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคมที่จะถึงนี้ เดี๋ยวเรามาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดพร้อมกับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันสักหน่อยนะฮะ เริ่มไปที่ทางฝั่งทางด้านของการท่าเรือ เอฟ ซี นะผมก็จะมีวันที่ หนึ่ง เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ ราชบุรีเสมอการท่าเรือ สองต่อสอง สิบสอง เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ การท่าเรือเสมอบุรีรัมย์ ศูนย์ต่อศูนย์ สิบเก้า เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ เปอร์ซิบบันดุงแพ้การท่าเรือไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ยี่สิบสอง เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ การท่าเรือแพ้ บี จี ไป หนึ่งต่อสอง และวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ ประจวบเสมอการท่าเรือ ศูนย์ต่อศูนย์ โดยสภาพความพร้อมของการท่าเรือ เอฟ ซี งานนี้ การท่าเรือ เอฟ ซี ทำผลงานในเกมล่าสุดในรายการนี้บุกไปชนะเปอร์ซิบบันดุงไป หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งความพร้อมในเกมนี้รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกุนซือการท่าเรือ เอฟ ซี จะไม่มีบดินทร์ผาราที่บาดเจ็บหนักรวมถึงลุ้นเช็คฟิตฟรานปรูโตช นอกนั้นแกนหลักพร้อมจะลุยเควินเดียรมรัม อัสนาวีมังกัวอารัม เพียรดลฉ่ำรัศมี วินเรนโบต้า และก็ปรสนาดูบยาสุดท้ายฟังทางด้านของสถิติ ห้า เกมหลังสุดของ ไลออนซิตี้เซเลอร์นะฮะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ สิบสี่ เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ ตันจง แพ้ไลออนซิตี้เซเลอร์ไป หกต่อศูนย์ วันที่ สิบเก้า เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ ไลออนซิตี้เซเลอร์ชนะเจ้อเจียงไป สองต่อศูนย์ ยี่สิบสอง เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ ไลออนชนะบาเรสเตียไป สามต่อหนึ่ง ยี่สิบหก เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ กองอันชนะไลออนไป ห้าต่อศูนย์ และก็วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ แทมปิเนสเสมอไลออนซิตี้ไป สองต่อสอง โดยสภาพความพร้อมของไลออนซิตี้เซเลอร์นั้นทำผลงานเกมล่าสุดนัดแรกเปิดบ้านชนะเจ้อเจียง เอฟ ซี ไป สองต่อศูนย์ ความพร้อมในเกมนี้ อเล็กซานเดอร์ บรัชโควิช กุนซือไลออนซิตี้เซเลอร์พร้อมจัดทัพเต็มสูบ นำทัพมาโดยคริสโตเฟอร์ ฟานฮุยเซน โทนี่ ดัชโควิช เรลเนลสตัน ไฟบรีไบรท์ ฮามีซาฮิน บรันแฟรมเซล่า ฮาริช ฮารุน เรนนาชที โดยบทวิเคราะห์ในเกมเกมนี้เจ้าบ้านการท่าเรือ เอฟ ซี หก เกมหลังสุดเนี่ยในทุกรายการชนะเพียงแค่เกมเดียวและก็เกิดขึ้นในรายการนี้ส่วนเกมในบ้านพลาดท่าพ่ายเกมแรกไปแล้วในฤดูกาลนี้และทีมเยือน ไลออนซิตี้เซเลอร์สวนทางกับของเจ้าบ้านนะฮะพวกเขาแพ้เพียงแค่หนเดียวจากทั้งหมดหกเกมหลังคือชนะไปสามเสมอสองส่วนเกมเยือนสี่นัดหลังชนะหนเดียวแพ้ไปสองเสมอหนึ่งทั้งสองทีมไม่เคยพบกันในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจนะผม ตัวแทนของสโมสรไทยนะฮะการท่าเรือ เอฟ ซี ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ทู ในครั้งนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงพลิกแซงสุดระทึกนะครึ่งหลังสถานการณ์พลิกบราซิลแซงยูเครนทะลุเข้าสู่ชิงชนะเลิศฟุตซอลโลกโดยการนี้การแข่งขันศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศณประเทศอุซเบกิสถานระหว่างทีมชาติบราซิลท็อปอันดับที่หนึ่งของโลกนะฮะพบกับทางด้านของทีมชาติยูเครนผลปรากฏว่าทีมชาติบราซิลนี้พลิกแซงเอาชนะทีมชาติยูเครนไปอย่างสุดระทึก สามต่อสอง โดยทางด้านของทีมชาติยูเครนเองนั้นขึ้นนำไปก่อนจากหน้าของ เซอร์อาเนฟฟกี้นาทีที่สิบแปดของครึ่งแรกก่อนที่บราซิลจะมาพลิกแซงชนะยูเครนอย่างสุดมันในช่วงครึ่งหลัง สามต่อสอง ส่งผลให้ทีมชาติบราซิลกลายเป็นทีมแรกที่เข้าไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศของการพบกันกับผู้ชนะระหว่างฝรั่งเศสและก็อาร์เจนตินาและนั่นทำให้บราซิลผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตซอลโลกครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีนับตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบสอง ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพพร้อมกับลุ้นคว้าแชมป์โลกสมัยที่หกในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์บราซิลกันด้วยครับฟุตซอลอย่างมันเลยเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอภิสิทธิ์โสรดาเซอร์ไพรส์อิชิอิติดตามฟอร์มก่อนติดธงทีมชาติชุดใหญ่ขึ้นครั้งแรกโดยกันนี้อภิสิทธิ์โสรดาเซอร์ไพรส์เมื่ออิชิอิติดตามดูฟอร์มเขาก่อนจะเข้าตาโค้ชและก็ติดธงทัพช้างศึกชุดใหญ่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยกันนี้ทางด้านของอภิสิทธิ์โสรดาแบ็กซ้ายป้ายแดงทีมชาติไทยชุดใหญ่ยอมรับว่าเขาดีใจและก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะฮะหลังจากที่ทีมีชื่อเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยในการลุยศึกคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ที่จังหวัดสงขลาและก็จะพยายามทำงานอย่างหนักเพิ่มขึ้นอีกนะฮะในช่วงหลังจากนี้โดยงานนี้สำหรับอภิสิทธิ์โสรดาเคยมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนทั้ง ยู สิบเก้า ปีรวมไปถึงชุด ยู ยี่สิบสาม ปีมาในช่วงก่อนหน้านี้และก็เพิ่งจะมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกความรู้สึกแรกหลังจากที่ทราบข่าวมีทั้งความดีใจและก็ภูมิใจ เพราะที่ผ่านมาตัวผมตั้งใจไว้มากเหมือนกันและเชื่อว่านักเตะและก็นักฟุตบอลทุกคนต่างก็ต้องการจะมีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่แน่นอนว่าพอเป็นครั้งแรกของผมมันก็จะมีความตื่นเต้นตามมาด้วยผมและครอบครัวติดตามการประกาศทางออนไลน์และก็ได้ฟังที่โค้ชมาสดาอิชิอิได้พูดถึงเราก็ต้องยอมรับเลยนะว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับที่โค้ชเขาบอกว่าติดตามการเล่นของผมมานานแล้วมันทั้งดีใจและก็ภูมิใจและก็รู้สึกนะว่าการทำงานของเราตลอดช่วงที่ผ่านมาได้รับการติดตามจนได้มาติดทีมชาติอยากจะขอบคุณโค้ชอิชิอิซึ่งจากนี้ไปผมจะพยายามทำงานอย่างหนักกันต่อไป ที่ขาดไม่ได้เลยก็คงจะขอบคุณครอบครัวและก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทั้งพ่อแม่รวมไปถึงภรรยาและก็ลูกชายของผมที่เพิ่งจะอายุแปดเดือนทุกคนเองนั้นก็เป็นกำลังใจและก็ทำให้ผมคอยเตือนตนเองเสมอว่าเราต้องตั้งใจมากขึ้นเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นยอมรับนะว่าในการเล่นฟุตบอลที่ผ่านมามันก็มีความท้ออยู่บ้างในช่วงที่ทำผลงานได้ไม่ดีพอและก็ถูกวิจารณ์แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องปกติคิดว่าเป็นพลังบวกให้กับเราต้องมีเป้าหมายอย่างชัดเจนพยายามไปให้ถึงเป้าหมายในครั้งนี้วันนี้จะบอกว่าเรายังไปไม่ถึงเป้าหมายหรอกนะมันเป็นแค่บทพิสูจน์ขั้นตอนหนึ่งเท่านั้นยังมีอะไรที่ตัวผมต้องพิสูจน์กันอีกมากมายการได้มาติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกแน่นอนเลยนะว่าเรานั้นต้องพร้อมและตั้งใจทำหน้าที่ตรงนี้ให้ได้ดีที่สุดสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความพยายามที่จะเรียนรู้เอาทุกอย่างจากทางด้านของทีมชาติทั้งประสบการณ์และก็ความสามารถจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาปรับปรุงพัฒนาตนเองเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติไทยในรายต่อไปสุดท้ายแล้วก็ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยรวมถึงทีมชาติไทยในการลุยศึกคิงคัพในครั้งนี้กันด้วยครับที่สนามและก็ผ่านผ่านการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ด้วยสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบจะแข่งขันที่สนามกีฬาตินสุรนนท์จังหวัดสงขลาโดยจะมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้วันที่นะครับผม สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซีเรียพบทาจิกิสถาน ยี่สิบนาฬิกาทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์ผู้ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมส่วนผู้แพ้จะแข่งขันในนัดชิงอันดับที่สามวันเดียวกันโดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีรอบชิงชนะเลิศอันดับสาม ยี่สิบนาฬิการอบชิงชนะเลิศโดยทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันจะถ่ายทอดสดผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง เอช ดี ช่อง สามสิบสอง และก็ทางด้านของ Facebook และก็ YouTube ช้างศึก Official ในขณะนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ โค้ชแบนพอใจผลงานแบงคอกหลังบุกเสมอนำดินศึก เอ ซี แอล สอง โดยกุนซือแข้งเทพรับนำดิน เอฟ ซี เล่นได้อย่างแข็งแกร่งในบ้านพอใจหลังเก็บหนึ่งแต้มออกมาได้ซึ่งโค้ชแบนทัตวันศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนทรูแบงคอกเผยหลังเกมบุกไปเสมอนำดิน เอฟ ซี ทีมแชมป์วีลีกในฤดูกาลล่าสุดด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสองนัดที่สองเมื่อวันที่สองตุลาคม หลังจากผ่านไป สอง นัดทรูแบงคอกเองก็เก็บไปได้ สี่ แต้มรั้งอันดับที่ หนึ่ง ของตารางคะแนน เอ เอฟ ซี Champions League สอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ กรุ๊ป จี ด้านโค้ชแบนเปิดเผย ก็ถือว่าน่าพอใจกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมครับ เรื่องของผลการแข่งขันการมาเยือนได้หนึ่งแต้มถือว่าสมน้ำสมเนื้อ ในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆการมาเล่นกับเวียดนามโดยตามโควต้าปกติในเกมเยือนมันยากอยู่แล้ว แต่ยิ่งมาเจอโควต้านักเตะต่างชาติลงได้ไม่จำกัด พอเจออย่างนี้ทำให้ยากลำบากเหมือนกันในการเล่น แต่ก็ต้องชื่นชมลูกทีมที่สู้ด้วยสปิริตและก็วิธีการที่เตรียมมาเยี่ยมจริงๆ เราก็บุกไปด้วยเป้าหมายที่เราต้องการจะคว้าชัยในทุกเกม เพียงแค่แต่ละเกมนั้นสถานการณ์มันต่างออกไป แต่ถ้าเราไปเจอคู่แข่งที่เล่นได้อย่างแข็งแกร่งกว่า เราก็ต้องเล่นตามแท็กติกของเราอยู่แล้ว พยายามจะเอาสามแต้มกับทุกเกมไม่ว่าจะนอกบ้านหรือในบ้าน เราเตรียมแผนไปไม่อย่างนั้นจะตั้งรับตั้งแต่แรก พยายามเล่นด้วยวิธีการของทีมในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองครับ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ